โดนฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่ออยากให้พี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะว่าชื่ออะไรแล้วก็อยู่ทำงานอยู่ตำแหน่งอะไรคะ
ก็สิบสี่วงเล็บห้าเลยเพราะมันมีเรื่องของลามกด้วย
อ่าผมชื่อกิตดำรงเนตรทิพย์ครับแผนก
โดนกลาย
Instrumentation
เฮ้ยแตนตอนนั้นภาพถูกตกแต่งอะให้เกิด
เป็นผู้เผยแพร่ คือถ้าเราเป็นคนโดนปุ๊บเรากลายเป็น
ครับ
การ
แล้วความรู้สึกก่อนที่จะเข้า session ของเราในคลาสนี้ค่ะพี่รู้สึกอย่างไร
แต่มันเพราะองค์ประกอบความผิดเพราะภาพของเรามา แต่นี้มันจะมีกฤษฎีกาตีความที่มันยากหน่อยว่าอันไหนคือศิลปะอันไหนคือลามก
อ่ารู้สึกยินดีนะครับที่มี
เห็นยอดประทุมแบบอวัยวะเพศ
องค์กรให้ความรู้ให้กับ ไอทีในการปฏิบัติตนในการใช้อินเทอร์เน็ตที่ถูกต้อง
ดูแล้วปุถุชนเกิดความกำหนัดจะมีแบบ
ค่ะ
ครับผม
มีมี definition ของเขาอยู่ใช่ฮะ
แล้วหลังจากที่เข้า session นี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
เขาจะดูตัวนั้นว่าเขาตีความว่าภาพ
ไม่ทราบว่าได้อะไรจากการเข้าคลาสนี้บ้าง
สิ่งที่ได้มีมากมายครับ เราสามารถแนะนำให้เพื่อนๆที่ทำงานได้รู้จักการใช้คอมพิวเตอร์ให้ถูกต้อง
ค่ะ
การ protect ตัวเอง การทำให้องค์กรไม่เสื่อมเสีย
แล้วที่เราโชว์เทคนิคเยอะแยะมากมายเนี่ยไม่ทราบว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อ่าชอบตรงรีโมทเดสก์ท็อปอะครับ
อ๋อค่ะ
แบบแบบไม่น่าเชื่อว่าเออจริงพอเป็นของจริงก็อึ้งอะครับ
ค่ะ
คือสิ่งที่แปลก
แล้วก็อยากให้ฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะเผื่อครั้งหน้าถ้ามีการจัดเอ่อ session แบบนี้ขึ้นมาอีกเนี่ยอยากให้แนะนำคนต่อต่อไปอะค่ะ
อ่าถ้ามีโอกาสเข้ามาอบรมแล้วจะรู้ว่า สิ่งที่เราเป็นใช้ในชีวิตประจำวันเป็นยังไงครับผม แล้วเราควรจะแก้ไขยังไงให้มันถูกต้อง เพื่อไม่ให้เดือดร้อนผู้อื่น
ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้าร่วมเอ่อ session นี้ของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม.